มอไซค์
มียาดมตั้งหกอัน
ฮัลโหล test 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 สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง Yada Channel เช่นเดิมนะคะ วันนี้ยาดาจะพาทุกคนมาเดินชมตลาดน้ำตลิ่งชันกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาร้อนร้อนมาก ที่นี่ก็จะมีที่จอดรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะคะ อยู่ข้างๆตลาดเลยค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ขายนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นร้านขายอาหารของกินนะคะ ผลไม้ ค่ะ แล้วก็สแกน นกน้อยนำโชค นี่ต้นไม้สวยๆเลยค่ะ แล้วก็ของที่ระลึกนะคะ ของกินเยอะเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะจะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นที่นั่ง ริมน้ำนะคะ ปลาแดดเดียว ลูกชิ้นปลา อืม ขนมโก ขนมผิง ทองม้วน มีร้านสร้อยข้อมือด้วยค่ะทุกคน
ไอ้ไอ้ไอ้ของประหลอดนั่น
ตุ๊กตากระดาษประดิษฐ์ น่ารักมากเลยค่ะ เห็นแล้วอยากได้ แต่เราต้องประหยัดค่ะทุกคน รถไฟวิ่งผ่านค่ะ ไปแล้ว ขนมคอแกะ เดี๋ยวจะจะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในนะคะ ไปเลยค่ะ คนเยอะมากค่ะ ชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ ที่มาที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ อันนี้จะเป็นข้างในนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินรอบก่อนนะคะ ชุดสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งด้วยนะคะ
ทำขนมแล้วก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำกิน
โอ้โหแค่นี้ก็จะ กินไม่หมด
ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ
ค้าได้นะคะ
น่ากินจังเลย อันนี้จะเป็นขนม ถ้วยใบเตยนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านให้อาหารปลาค่ะ เดี๋ยวไปต่อเลยนะคะ ตอนนี้หิวแล้วค่ะไม่ไหวละ ซ้าย
ทำไมอะไรอย่างเงี้ย เห็นหรือเปล่า ฉี่ถึงสักตีนเลย เดินเข้าไป
ตอนนี้จ๋าก็อยู่ข้างในแพแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาที่นั่งกินค่ะ จะถ่ายไปข้างหลังไม่ได้นะคะเขานั่งกินข้าวอยู่ มีบริการเรือให้นั่งด้วยนะคะ โยก ขายอะไรบ้างคะส้มตำ
น่าจะแค่สอง ถามนะ
เอา เอาตำปูปลาร้าค่ะ นั่งตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หนูขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ร้านส้มตำน่ากินมากค่ะ
อันนี้โต๊ะใหม่ใช่ไหมโต๊ะเดิมโต๊ะเมื่อกี้นะ
ตอนนี้จะรอคิวส้มตำอยู่นะคะ สั่งตำปูปลาร้าไว้ค่ะ เดี๋ยวระหว่างรอส้มตำจ๋าจะไปสั่งน้ำไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้นะคะ คิวเยอะมากค่ะทุกคน ไม่ได้ ต้องขึ้นไปข้างบนนะ มีโค้กไหมคะ เอาโค้กแก้วหนึ่ง ที่นี่เปิดเสาร์อาทิตย์หรือว่าเปิดทุกวันนะคะ
เปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันขัตฤกษ์ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันหยุดขัตฤกษ์แล้วก็เสาร์อาทิตย์
ค่ะฝรั่งเยอะมาก
โอเลี้ยงก็ไม่ไม่ไม่หวานมาก วันหยุดขัตฤกษ์แล้วก็เสาร์อาทิตย์
ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะช่วงนี้นะ
อันนี้คิด อันนี้คิดสิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนแก้วสิบห้าบาทค่ะ ถูกเวอร์ เดี๋ยวเราไป รอส้มตำเรา ยังไม่ได้นะคะ ได้ละค่ะ น่ากินมากมาก
เราก็มีในบรรจุตัวออกได้เลยนะครับโดยที่
อืม
ที่เรามีเขานะ ถ้าคิดว่าเราผ่านไม่ทำ เราต้องรู้ความสามารถเราก่อน
อืม
ลงแรงเยอะ แต่เราถามแล้วก็สองเรื่อง
อร่อย หิวมาก
ได้ ด้วย ก่อนใจ ลูกวิศวะสองคน แล้วก็พูดระหว่างแต่ ได้
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
แต่ถ้าผมเป็นอาจารย์
อิ่มแล้วค่ะทุกคน ได้เวลากลับของเราแล้วเจ้
ปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
กินกัน มีร้านตัดผมด้วยค่ะทุกคน เดินเข้าไปเลยค่ะ ทอดมันกุ้ง ก่อนกลับทุกคนสามารถแวะซื้อขนมของฝากกลับได้นะคะ คงเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำอกหักจากคนรักเก่า ลายข่าวกันเสียเจ้าไป ลายข่าวก่อนหากัน บ่สวยเลิศเรอ แต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซนาเธอ คนจนมอสอ
ครับก็คงเป็นข้อมูลนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
เจ้ายังทน หาความรอเจอ
ก็สำหรับช่วงนี้นะครับในเรื่องของการตรวจนะครับในเรื่องของสแกนสมองนะครับ
ล่าสุดร้องเพลงใหม่ไทยค่ะ
ก็การที่ต้องการนะครับที่จะเข้ารับการตรวจในส่วนของสแกนสมองนะครับ
แต่จะกลับแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง
ไปลงทะเบียนที่คุณอ้นด่วนเลยนะครับสำหรับช่วงนี้
Yada Channel นะคะ
ก็ยังขาดเหลือไม่กี่ท่านเท่านั้นนะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ถ้าเป็นจำนวนนะครับก็เรา เรารับได้แค่เป็นจำนวนนะครับก็เป็นห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับ
บ๊ายบายค่ะ รถมอไซค์คู่ใจของเราค่ะ